หัวหน้าคณะคุณครูอภิชาติเลี้ยงพรหมคณะครู คุณครูประยงอภิเมธีธำรง คุณครูจตุพลแสนสุข คุณครูพกามาศเที่ยงธรรม คุณครูธีรวรรณพันจำหลัด ประธานคณะสี นายณัฐวุฒิสิริชาติ ชั้นม .6/6 ขบวนพาเหรดนักกีฬา ขบวนแฟนซีเทิดไทยองค์ราชันครับ ขอเสียงปรบมือดังๆกับสีม่วงครับ
11 Parade, second team, Purple Teams. Place holder, Mrs. Napishayanan. Holders, Mr. Ekachai Siwana for Mathayom 5/6. Team's header is Mr. Abhishek Liangpom. Faculties are Mr. Prayong Apimeti Tamrong, Mr. Jatupon Sansuk, Mrs. Kamat Tiangtam, and Mrs. Thirawan Panjamras. President of the team is Mr. Natawut Sirishat for Mathayom 6/6. The parade from Sportman is Fancy Parade เทิดไทยองค์ราชัน
ครับสำหรับนางในวรรณคดีของคณะที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ
ครับมีขบวนเศรษฐกิจ
นี่ก็จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะมีอ้อยนะครับ มีข้าว มีมะพร้าวนะครับ และนี่ก็จะเป็นปลูกป่าเพื่อพ่อนะครับ
ปลูกป่านะครับ นี่นะครับขบวนของนักเรียนแต่ละคนนะครับถือต้นไม้กัน แน่นขนัดขัดกันเชียวเดียว
มีหน่อไม้ด้วยนะครับ